คือว่าการพนันคือบ่ให้เล่นเลย
ห้ามเลย
ห้ามเลยครับ
อืม
คือว่าคันเห็นเล่นก็คือ ให้เลิกให้หนีเลย
พ่อค้าจะได้ดังงวดนะ หา หนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกันเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอชนบทนะครับจังหวัดขอนแก่น มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกัน ภาพรวมมื้อนี้ของเข้าหลายนะครับ ตลาดที่นี้เพิ่นเปิดทำการถึงวันศุกร์นะครับ ร้อยละเก้าสิบเก้าที่เป็นงัวนะครับ ควายก็ติมาควายก็ติมีเข้ามาแน่อยู่แต่ก็บ่หลายนะครับ ห้อยหลายคนที่เพิ่นอยู่ไกลนะครับเพิ่นก็เข้ามาตั้งแต่ตอนบ่ายวันพฤหัสเพราะตลาดบางนี้เพิ่นเป็นตลาดค้างคืนนะครับ การซื้อขายก็จะเลื่อนตั้งแต่เช้ามืดวันศุกร์เดี๋ยวมื้อนี้คือเก่านะครับที่พาท่านผู้ชมมาบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคางัวนำกันครับว่าสัปดาห์นี้ราคาที่เป็นจังได เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันนะครับ ห้อยหวัดดียังมื้อเช้าได้ครับเด้อ ได้มาหลายตัวบ่มื้อน่ะ
มื้อนี้มา เจ็ดแปดโตเลยครับ
มานอนแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
มาแต่เมื่อวานนี่ห้อยเนี่ยมาจากไสครับ
มันจะเลี้ยงครับ
มาจากโคราช
ครับโคราชครับ
โอ้โอ้มาไกลแล้วครับเนาะ
ครับ
มาไกลตอนนี้เหลืออยู่สองสาวนี่เห็นบ่ครับ
ครับเหลืออยู่สองสาวนี่ครับ
เป็นสาวน้อยเนาะ
ครับสาวน้อยครับ
เปิดร้านเท่าไหร่นะห้อยสองสาวนะ
แต่แม่นี่ห้องไว้ยี่สิบสามห้าร้อยครับ
ตัวไกลแล้วเนาะ
ครับ
ตัวน้อยได้ครับ
อีนี่สองหมื่นครับ
อืมสองหมื่นเดี๋ยวก็เบิดดอกน้อยเนาะครับเหลืออยู่สองตัว
อืม ครับ มักต่อได้ครับ
ก็ได้
อืม
ห้อยเป็นไหนในราคางัวสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ก็ บ่ค่อยดีปานใดครับงัวก็
บ่ไปหน้ามาหลังเดีครับ
บ่ไปหน้ามาหลังครับ อืมมีแต่สิลงไปหน้าครับงัว
ครับ ถ้าแม่นเฮาเป็นของเฮาเองนี่ก็พออยู่ได้เนาะหมายความว่าเป็นงัวคอกเขานะแต่ถ้าเฮาเป็นนายห้อยไปหาเลาะลำบ้านนี่ก็ติเมื่อยแน่
ครับแม่น ครับ ครับผม
เอาเพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงห้อยขอเบอร์ติดต่อนะ
ครับศูนย์แปดเก้าครับสี่สี่สองหนึ่งสี่สี่เก้าครับ
ครับ ห้อยยังซื้อห้อยครับ
ห้อยเปียกครับ
ห้อยเปียกแล้วมาจากห้วยแถลงโคราชได้ครับเด้อ
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องได้งัวสาวไปเลี้ยงห้อยโทรหาเรา มันหมานนะห้อยเด้อ
ครับ
มันหมานจะได้กลับบ้านเร็วๆครับครับพี่น้องไปโทรหาเรานะครับ
ครับ
ลุงเฟิร์สสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาเจอกันอยู่อำเภอชนบทนะเฟิร์สเนาะ
ครับผม
ไม่ได้เห็นหน้ากันหลายนัดแล้ว
ครับ
ได้มาหลายตัวบ่มื้อไหนครับเฟิร์สอ่ะ
ได้มาสิบตัวครับมือนี่
สิบตัวเหลือจากตัวตอนนี้
ยังอยู่แปดเข้าตัวเลยแล้วครับ
โอ้
หายไปสองสามตัวแล้ว
ครับอันนี้บ่อันนี้ของเขาบ่ได้ชุดนะ
ครับผมคมนี่แหละ
เป็นโคมเนาะลูกนี่เป็นบักลา
ครับ
อันนี้เป็นงูเลี้ยงนะเฟิร์สเนาะ
ครับผม
แม่เขาที่พาจากโตแล้วครับลูกอ่ะ
ลูกจะประมาณลูกสี่ครับ
เราจะไป ห้าเดียว
ครับผม
ประมาณห้าเนาะ
ครับ
ไอ้ร้อยสามสิบขึ้นพอดีนะเฟิร์สเนาะความสูงแล้วอ่ะบ่ได้มีตัวนี้หรอกหรอ
ครับ ครับครับ บอครับ
แข้งขาดีนะครับ
ครับ
เฟิร์สเปิดเท่าใดคมนะเฟิร์ส
ผมเปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
โอ้ ครับพี่น้อง สนใจจะค่อยโทรหาเฟิร์สใส่ไพ่เบิ้งเครื่องก็เครื่องดำหรือเครื่องจังไดบักลานี่มันนั่นดิเฟิร์ส
ครับ โคตรดีครับ อันนี้ของผมกันแล้วครับเนี่ย
ของผู้ใดเนี่ย ของเฟิร์สบ่
ครับ
โอ้ หัวมันหยอกแล้วครับ มื้อนี้ของเขาหลายเนี่ยนะเฟิร์สเนาะ
ครับ
เครื่องดำบ่ได้เฟิร์ส
ครับขอความหมดครับ
เออครับ พี่น้องก็โทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้ตัวที่สองตัวใดเฟิร์ส
ครับ นะครับแม่หนึ่ง
แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกสองคม เฮ้ย
อันนี้ก็ลูกผูมันบอกครับ
ครับ
ลูกผู จากตัวแล้วเฟิร์สไอ้พานลูกมาแม่เขาอ่ะ
นี่ ลูกสองตัวครับ
สองตัว
ครับ
ก็ไปตัวที่สามเนาะ
ครับผม
ไอ้หลานนี่สูงอยู่
ครับร้อยสี่สิบกว่า
เขาเอื้นเสียงเลยเฟิร์สซีมันนะ
หัวโบดครับหัวสีเทาครับ
เขาผสมไอ้ น้ำตาลใหม่เนาะ
ครับหัวบดก็เป็นหัวบด
เลยออกมาเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ถ้าได้เฟิร์สครบนี่ครับ
ผมเปิดได้สี่หมื่นห้าพันครับ
ตามคุณภาพเนาะ
ครับ
ตามคุณภาพรับประกันทุกอย่าง
ครับรับประกันทุกอย่างครับตามนี้
ครับแต่ลูกนี่แดงดีได้ครับนะ
ครับผม
แต่ว่าเป็นบักลาเป็นลูกผู้
ครับผม
ครับชุดที่สามครับเฟิร์ส
ไอ้นี่หัวผูของแปลกสนใจปะครับผู้ล่ะ
สี่
ของนมของนม
อ๋ออันนั้นก็ของเฟิร์สบอกบักลาน้อยนะ
เอานะครับ
บักลาตัวนั้นใกล้ๆกับเป็นบ่นะ
ตัวเรียกแม่นครับ
เออเอาเอาบักลาก็ค่อยๆไปของแปลก
มาครับมาเลย นี่ไอ้หนุ่มรอเนี่ย
เฟิร์สบักลานี่ เนื้อหนังดีได้เนาะ
ครับ
เอาไปขุนนะเฟิร์สเนาะ
ครับผม
เฟิร์สว่าเท่าไหร่ครับในบักลานะ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเหรอใช้ของแปลกเหรอ
นี่ครับของแปลกของแปลกเลยบัดนี้ปิดไทยให้ไล่เลยเนี่ย
โอ้
ของแปลกเนี่ย
โอ้ก็อ๋อ เป็นบักลา
ครับ
เอาไปขุนเดียว
ครับ
อยากอันนั้นหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
อยากอยากขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเฟิร์สเปิดตัวตัวเท่าไหร่ครับ
ครับ ผมห้องตัวละหมื่นสี่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับ
เอาไปขุนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาไปขุนนี่ก็บักลาได้ครับนะ
คุยกันได้ ครับผม
บักลา
ผูทั้งคู่
ผูทั้งคูถ้ายกคูได้เหรอเฟิร์ส
นกคู่ผมก็ว่าสองหมื่นแปดพันทำห้องไว้ก็ซ้ำตัวละหมื่นสี่แหละ
แต่แต่ก็ต่อรองเลยเนาะเฟิร์สเนาะ
ครับคุยได้กันนิดหน่อย
ครับเบอร์ติดต่อเฟิร์ส
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
สองเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ครับ
เฟิร์สนะครับ
ครับผม
มาจากชัยภูมิเนาะเฟิร์สเนาะ
ครับผม
ให้มันได้เฟิร์สเด้อ
ครับผม
มันมันครับผมอ่ะ พี่น้องไปโทรหาเฟิร์สแล้วนะครับ เสียต้นหวัดดียังมื้อเช้านะครับ
ครับผม
ได้มาหลายตัวมื้อนี้เสียต้น
สี่ตัวครับ
สี่ตัวเป็นสาวๆเนาะ
ครับ
เอานำเสนอตัวนี้ก่อน ประมาณจากเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ ประมาณสิบหกเดือนสิบเจ็ดเดือนนี่นะครับ
ร้อยสามสิบพอได้อยู่เนาะ
ครับร้อยสามสิบกว่าอยู่
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ยเป็นงัวเลี้ยง ออกสวน เหลืองๆเนาะแดงๆเหลืองๆนะห้อยต้นเนาะ
ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับห้อยต้นตัวนั้น
ตัวนี้ว่าสามหมื่นสามครับ
เครื่องดำเนาะห้อยต้นเนาะ
ดำครับ
ดำ สามหมื่นสามเอาตัวที่สองครับ
สามหมื่นสามครับ คู่นี้
อันนี้ยกคู่
คู่นี้ว่านครับ ห้าหมื่นสองครับคู่นี้
ยก ห้าหมื่นสองก็ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ ครับแยกก็ได้ครับแยกตัวละยี่ยี่ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
รับ อ๋อรับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างครับ
ราคานี้คันบ่ไก่ไหลไปส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับ
หลาน้อยตัวนี้ก็เครื่องดำนะครับนี่
ครับ
อีหลานี่หัวโล้น อีหลาตัวอีกตัวนึงหัวโล้น เดี๋ยวค่อยเบิ่งภาพรวม เอาของกันครับ เดี๋ยวให้เขาให้เราอันจูงไปก่อน ไปได้ป่ะครับอ่าไปละมาเบิ่งหนังไงน้ำกัน
ตัวนี้ท้องครับ
ท้องผู้ใดครับนะ
ท้อง เจ เอฟหกแปดมีใบครับ
อ๋อ เรามีเอกสารยืนยันด้วยครับเด้อเอกสารมีนะครับท่องลูกตัวที่เท่าไหร่ห้อยต้น
ครับ ลูกที่สองครับ
ตัวที่สองได้อย่างเดียวแล้วครับท่อง
หาเดือนกว่าๆเนี่ย
โอ้โหใกล้แล้วเหรอเนาะ
ครับ
ใกล้ดีได้สมาชิกแล้วแดงดีด้วยครับเนี่ย ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะห้อยต้นเนาะความสูงอะ
ครับ
ราคาได้ครับ
ตัวนี้ว่าหาหมื่นสามครับ
เป็นราคาล้มทรง
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์หกสอง
ครับ
สามเก้าแปด แปดเจ็ดสามหกครับ
ห้อยต้นเรามาจากแก้งสนามนางเลยครับเด้อ มันมันเด้อห้อยต้นเด้อครับพี่น้องเคยโทรหาเรา ห้อยชัยสิทธิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้งัวเลี้ยงมาหนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังใช้ได้เนาะแต่ของเขาเนี่ยเนาะเป็นงัวสาว
ครับ เป็นงัวสาวครับ
แข้งขาเหยียดดีด้วยครับเนี่ย
ครับ
นะครับ บ่ได้มีตำหนิหรอกครับเนาะ
ครับว่าพี่แบบนี้
รับประกัน
รับประกันเลยครับตอนนี้ที่ต้น
ห้อยชัยสิทธิ์เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามเก้าครับ
เป็นราคาล้มทรง
ครับร่วมทรงครับ
ต่อได้แน่บ่ครับราคาเนี่ย
ต่อได้แน่ครับ
ต่อได้แน่
ครับ
เพื่อพี่น้องอย่าได้งัวไปเลี้ยงนะครับอันนี้งัวเลี้ยงเลยครับนะเป็นงัวสาว
ครับ ครับ นมหัวซีเต่าครับ
อืมจะเดือนแล้วครับอายุเขาอ่ะ
งวดที่เก่าสองปีนะครับ
อืมเขาท่านมีอาการอย่างนี้ครับ
เป็นเป็นเป็นน้ำ
การ
นิดน้อยหนึ่งอยู่ครับ
อ๋ออ่ะเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์หกสี่
ครับ
เก้าหกแปดหกห้าห้าสี่ครับ
ห้อยชัยสิทธิ์มาจากเมืองพล
ครับผม มาจากเมืองพ้นครับ
เอามาจากตัวละเมื่อไหร่ครับ
มาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว
ครับ
เครื่องดำดีด้วยครับนี่ เครื่องดำดีนะครับ คันบ่ไก่อะไรก็ไปส่งให้พี่น้องนะครับเนาะ
ครับครับไปส่งให้ครับร้อยกิโลนี่ไปส่งให้ครับ
พี่น้องเคยโทรหาเรามันหมาได้ไว้เด้อ
ครับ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 ผมครับ
ครับมันมา หน้าตาเราสวยเด้อเนาะ
ครับ ตอนนี้ที่คนประกันให้กันเลยครับ
ครับผม ขอบคุณหลายนะห้อยเด้อไปมันๆครับผม
ครับครับ
มาแต่เมื่อวานนี่หรือมาเมื่อเช้านี่
ห้องเสานี่ครับ
อ๋อเลยมาทางท้ายตลาดเนาะเพราะว่าข้างบนนั้นมันแน่น
ครับผม ทั้งหมดมันแน่น
มันแน่นครับ ผมไปย่างก็ยังย่างย่างเลยครับมันแน่นโพดย่านงัวดีดไหม
ครับผม
เจ็ดสิบโล
ดีแล้วเดี๋ยวในทางมันดี
ครับ
ห้อยหวัดดีนะครับ
สวัสดีครับ
ได้มาสองสาวเนาะ
ได้มาสองสาวครับ
เอาสาวตัวนี้ก่อนสาวตัวนี้สาวตัวนี้เขาเคยป่วยเนาะ
สาวตัวนี้ครับงัวเป็นงัวเคยป่วยเป็นลัมปีครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาหายแล้วล่ะ
หายแล้ว
อายุเขาครับห้อย
อายุสองปีกว่าครับเป็นสัตว์แล้วรอบนึงแต่ว่าผมยังไม่ทันได้ผสมครับ
ของความ ความสูงเลยครับ
ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับ เกือบร้อยสี่สิบพุ่นละครับ
อืม ครับแต่ก็บ่น่ามีผลกับการส่งลูกเนาะเพราะว่าเขาหายแล้ว
บ่ครับ บ่ครับเอ่อตรวจเช็คมดลูกเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
ปกติ
ปกติครับ
ห้อยเปิดเท่าไหร่ครับหนังนะ
อ่าผมเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
เป็นราคาต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้ครับมันบ่เป็นลำบีก็ราคามันก็บ่แม่นราคานี่เนาะครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งเครื่องกันได้ห้อย ครับ
งัวมันเลือดดี
ครับ
ครับ
โอ้เครื่องดำดีนะห้อยเนาะ
ครับผม
พูดถึงสวดทรงเขาได้เลยเนาะ
สวดทรงดีครับทรงงามครับ
สวดทรงดีเป็นง้อเลี้ยงได้ครับเนี่ย
ครับผมมาดดีครับ
เออสวดทรงเขาได้หน้าตาแล้วก็สวยอยู่
มาดดีชี้ได้ครับ เครื่องครบเลืองเลืองงามครับ
เอาพี่น้องอยากเอาไปเป็น
ครับ
ไว้ในคอกด้วยครับยังค่อย
มันเป็นงัวเลี้ยงครับมันมีผลต่อลูกครับ
ขับโทรหาห้อยที่ได้คอเบอร์แล้ว
ครับผม
ตัวที่สองคือตัวนี้น้อยเนาะ
ตัวที่สองเป็นหูกระทบม้าครับ
อันนี้งัวสาวปะครับ
เป็นงัวสาวครับม้านได้เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
ห้อยได้พอใส่ลงให้เราอะครับ
อ่า เป็นคุ้มฝูงม้าครับผม
อ๋อ อีหลานี่ก็แดงดีนะห้อยเนาะ
ครับผม
แดงดีความสูงก็ที่ร้อย สูงกว่าตัวว่าหัน
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ครับ
แข้งขาเหยียดดีนะห้อยเนาะ
ครับผมครับงัวบ่มีตำหนิครับ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องก็ได้ครับ
ครับผม
เครื่องดำดีนะห้อย
ครับผม
เครื่องดำดี มองว่าได้ห้อย
หาง ครับผมหางมันอยากเขินๆแน่มันนั่น ติดลวดหนามครับงัวเพิ่นเลี้ยงลวดหนามมาครับ
อืม แต่พูดถึงอ่ะว่าได้น่ะมีผลกับการให้ลูกให้เต้าดอกเนาะ
ครับผมครับ
มันเป็นส่วนประกอบ
มันเป็นงัวเลี้ยงครับ
ครับเป็นการเลี้ยงเลยครับเด้อ
ครับ ตอนนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
ห้อย ตามคุณภาพ
ครับผมต่อรองได้อยู่ครับ
อืม ราคาคันว่าไก่ไรไปส่งให้บ่ละน้อยราคาห้อยราคาเนี่ย
อ่าราคานี่ไปส่งได้อยู่ครับ
คันว่าไก่ไร
ประมาณจากร้อยโลนี่นะครับไปส่งได้
อ๋อเบอร์ติดต่อครับผม
เบอร์ติดต่อศูนย์เก้าหกครับ
ครับ
เจ็ดเก้าห้าครับ หกห้าสามห้าครับ
ห้อย
ห้อยต่อครับผม
มาจากไสครับห้อยอ่ะ
มาแต่บ้านแท่นครับ
อำเภอบ้านแทนโอ้ไก่ได้ห้อยออกมาจากหมอมันน่ะ
ครับผมครับ ออกมาแต่ตีสี่พุ่นละครับ
ที่ซีเอามันมันได้ห้อยเด้อเดี๋ยวห้อย
ครับ
ถ้าพี่น้องจะได้งบไปเลี้ยงเนาะเพื่อเพิ่นบ่สะดวกมานำนัด
ครับ
ห้อยบ้านห้อยในบ้านหยังครับ
อ่าบ้านหนองบัวครับ
ตำบลครับ
ตำบลบ้านแท่นครับ
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนาะ
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับผม
พี่น้องก็โทรหาเรานะครับเรามาสองสาว อีหลานนี่ท้องแล้ว ห้อยหนุ่มสวัสดีนะครับได้มาสอง หนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มแต่ แม่นบ่อันนี้บักหลาอันนี้สายหูแล้วเนี่ยครับเนี่ยจากเดือนละห้อยนะอายุเขาอะ
ครับผม สิบสามครับ
สิบสาม
ครับผม
เป็นลูกบ้านๆบ่ครับ
เอ่อเป็นลูกเจ้ารักครับ
ลูกเจ้ารัก แต่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงนั่นเองเนาะ
ครับผม
เป็นลูกสายเจ้ารัก โอ้ยหัวเรียนห้อยราคาบักหลานี่ว่าเท่าไหร่ราคาครับเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นกับห้าพัน ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ท่านบอกกันแล้วก็ไปส่งให้พี่น้อง หน้าตาเราลอยด้วยเนาะกับหูด้วยครับเนี่ย เพิ่งได้สิบสามเดือนนะครับ ไอ้อีกตัวหนึ่งหัวสาว อันนี้จากเดือนละห้อยหัวสาวตัวนะ
อันนี้สิบสามเหมือนกันครับ
สิบสามเดือน
ครับผม
อันนี้เข้มดีที่ออกเป็นทรงสีเข้มๆเนาะ
ครับผม
เข้มๆเป็นงัวบ้านๆนะห้อยเนาะ
น้ำตาล น้ำตาลเม็ดมะขาม
เออเม็ดมะขามเข้มๆราคาเปิดเท่าไหร่ห้อย
บดครบ
ตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม
ครับ
ห้อยราคานี้ที่เขาเปิดมาเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเนี่ยถ้ามันเป็นราคารวมส่งไหม
เป็นราคารวมส่งครับ
แต่ก็ต่อรองเลยเนาะ
ครับผมต่อรองได้นิดหน่อยครับ
อ่ะเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงห้อยเบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์ติดต่อ
ครับ ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หกสี่หกสามหกหกสอง
ห้อยไม่อยากใส่ครับ
บ้านไผ่ครับ
อ๋อขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นอ่ะพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ ส่วนนี้เป็นสายหูเป็นลูกสายเจ้ารัก
เชื่องเชื่องครับกินเก่ง
อืม ไปโทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้มันหมานได้ห้อยเด้อ
คร
มันหมานัครับมันหมาน
บผม ขอบคุณครับ
ห้อยหวัดดีนะครับ
ครับผม
เอามาหลายแต่ว่าตอนนี้เหลือสามหนุ่มเนาะ
ครับ
ห้อยต้องมาพี่เขาที่เห็นตรงนี้มันย้อนแสง อ่ะหนุ่มตัวนี้ก่อนห้อย
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
งอที่ประมาณสองปีกว่าครับ
อืมเอาไปขุนน้อยเนาะเอาไปขุนเข้มดีได้ครับนะ
ครับผม ครับ ครับผม
เท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้บักลานะ
นี่สามตัวนี่เปิดไว้ตัวละสามสิบสามห้าร้อยครับ
สามตัวนี้ตัวละสามสิบสามห้าร้อยสูสีกันเนาะ
ครับผม ครับผม
ถ้าพี่น้องยกทั้งสามนี่ก็ลดให้หลายอยู่
รถไหนครับ
อืมบ่ได้มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
บ่อครับ
มาจากไสครับห้อยอ่ะ
มาจากซ้ำสูงครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
อ่ะเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับ
สองสามหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งครับ
ห้อยอย่างครับ
เสกครับ
ห้อยเดี๋ยวถามนะ อยู่บ้านเนี่ยมันมีงัวเลี้ยงอยู่บ่ตอนนี้อยู่บ้านห้อย
มีครับมีครับ
เพื่อพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกมานำนัดเนาะเพื่อเพิ่นอยู่สวนใกล้ๆบ้านเฮาอยากไปเบื่อหางัวไปเลี้ยง
ครับผม ครับผม
บ้านห้อยหรือบ้านหยัง
บ้านบ่อใหญ่ครับอำเภอซำสูงตำบลคูค่ำครับ
ตำ ตำบลคูคำ
จังหวัดขอนแก่นครับ
ห้อย
เสกครับ
เสกอ่ะ
ครับผม
จังค่อยไปบ่ถือค่อยโทรหาเราเด้อ
ครับผม
มื้อนี้สามตัวนี้ให้หมานเด้อห้อยเด้อ
ครับผม
ไปได้ขายอยู่นี่
ครับผม
มันหมานครับ
ครับ งาน
เสี่ยสวัสดีครับ
ครับ
ได้มาหลายตัวบ่มื้อนี้ครับงัว
ได้มาหาหกตัวครับ
อืมเป็นงัวส่วนมากเป็นงัววัยรุ่นเนาะ
ครับ
ชุดนี้เป็นโคมบ่ครับนะหรือว่า
ไอ้นี่แม่สาวครับทับ
พ่อแม่สาว
หัวท่านได้หัวพันในรอบหนึ่งครับ
อ๋อ ผสมผู้ใดให้เราครับห้อย
ผสมไอ้ลูกไส้เอสเคหาสองศูนย์ครับ
อืมครับ
เป็นวัวทับ
แดงดีเนาะห้อยเนาะ
อยู่บ้าน ครับ
สูงเท่าไหร่ครับน่ะ
สูงประมาณร้อยสี่เจ็ดร้อยห้าสิบเลยครับ
แข้งขาเหยียดดีอยู่ห้อยถามมองว่าเลยครับ
ครับ ครับ
ถามมองว่าราคา
มองว่านี่สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
เป็นราคาลงซกน้อยเนาะคันบ่ไกลหลาย
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยได้เบิ่งภาพรวมนะครับ
ครับ
ครับพี่น้องก็อยากได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราที่คอเบอร์ตัวที่สองห้อยนี่แม่นของเขาบ่
ครับ แดงดี ยาวดีครับ แม่นครับเราก็มีนวดหน่อยครับ
เออเป็นเออมื้อนี้เรานำมีแต่
ครับ
หัวอ้อๆมาด้วยนี่ไหมเอาบักหลาด้วยนี่ไหมเท่าใดบักหลาเนี่ยห้อย
ครับ ครับแม่นครับ
หลายละ
ตัวนี้ไล่ละหมื่นเอ็ดครับหมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ดนี่
หมื่นสองห้าร้อยครับ
นี่หมื่นเอ็ด
ครับ
ตัวใหญ่นี่เด้
ครับ ตัวนี้หมื่นสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองห้าร้อยอีกสามตัวนั่นเด้ครับ
ครับ แล้วก็ตัวผู้สองตัวนั้นก็ไล่ละหมื่นห้าร้อยครับ
ตัวนวลของเขาว่าผูกอยู่ท้ายรถ
ตัวนอนว่าแมนครับ
บ่แม่น
ได้ว่าขันยกชุดนี่ซี่ตัวนี้เอาไปเลย ซี่ถวน
สี่ถ้วน โอ้เอาละครับเพราะว่าพี่น้องไปขุนเนาะ
ครับ ครับถัวเอาเลยนี่
เบิดแล้วบ่หนังเขามีสมีแต่
ครับ ครับ
โอ
แม่นครั้บ
แสดงว่าอยู่บ้านมีของอยู่บ่อยู่บ้านนะ
ก็มีอยู่ครับ มีมีแม่ทองอยู่ครับ มีแม่ทองอยู่
เอาเบอร์ติดต่อครับห้อย
บ่ได้เอามา ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ สองสี่หนึ่งครับ
ห้อย
โต้งครับ
ห้อยโต้ง
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้หัวไปเลี้ยงเลยครับถ้าบ่สะดวกมานำนัดเนาะเพื่ออยากได้หนังนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อไปหาเราอยู่บ้านบ้านห้อยหรือฟาร์มห้อยอยู่บ้าน
อยู่บ้านนางามครับตำบลนางามอำเภอบ้านจาครับ
ขอนแก่นนะครับเนาะไปบ่ถือก็โทรหาตามเบอร์ที่ห้อยเราให้เลยครับเด้อเสียโต้งหรือว่าห้อยโต้ง
ครับ ครับ ครับ
มันมาห้อยโต้งเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเคยโทรหาเรานะครับ ห้อยเพิ่งสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ได้มาหลายตัวอยู่เนาะหัวแต่ว่าเขาถามชุดนี้ก่อนนี่เป็นแม่ลูกลูกเป็นลูกสาวเรียกเดือนแล้วครับลูกเขานะ
จ้าได้มาหาตัว จ้า ลูกก็สิสิบเดือนจ้า
แม่เขาท้องหรือยังครับ
แม่ทับแล้วจ้า
ถ้าผู้ใดให้เราห้อยเพิงนะ
โอ้ยเพิ่นผสมโตได้จ้า
โอ้ขมตัว พาลูกจากตัวแล้วให้เพิ่งอีหลานะ
ง้อลูกสองลูกสามเนี่ยจ้ะ
อืมเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะชุดเนี่ยเนาะเป็นงัวเลี้ยงนะครับเด้อสูงก็ร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นละ
ลูกสามทามีจ้ะ
ถ้าได้ห้อยเพิ่งชุดนะ
แม่นี่ว่าไว้สี่สิบสามหาร้อยจ้ะ
เป็นราคาล้มทรง
จ้ะ
คันบ่ไกลหลายก็ไปส่งให้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเบอร์ติดต่อให้เพิ่ง
ศูนย์เก้าสามหาสี่ห้าสามแปดหนึ่งศูนย์จ้ะ
ครับ ห้อยเพิ่งนะครับเรามาจากบัวใหญ่
จ้ะอยู่บัวใหญ่จ้ะ
อยู่บ้านมีงัวเลี้ยงอยู่บ่ห้อยเพิ่ง
มีอยู่จ้ะ
มีอยู่ครับเพื่อพี่น้องบ่สะดวกมาน้ำนัดเพื่อเพิ่นอยากไปหาอยู่บ้าน บ้านห้อยเพิ่งในบ้านอย่างครับ
บ้านโคกศรีจ้ะ
ตำบลครับ
ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จ้ะ
นครราชสีมาเนาะ
จ้ะนครราชสีมาค่ะ
เสียชาติสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดียามมื้อเช้าเสียชาติได้มาจากตัวเมื่อไหร่ครับ
เอามาสามตัวครับ
เอาหนังอย่างหอป่ะเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้งัวท้องบ่ครับ
ท้องแล้วครับตัวไหนครับ
ท้องผู้ใดครับ
ท้องท้องคุ้มตัวครับ
อ๋อได้จากตัวแล้วลูกอะเสียชาติหรือว่าตัวเดียว
เดี๋ยวลูกตัวเดียวครับเนี่ยลูกมันนะครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาที่แยกเป็นแยกเนาะ
แยกก็ได้ครับ
เอาเท่าใดเสียชาติ
แต่แม่มันหัวเสาหาครับ
สองหมื่นห้าพันอ่ะเดี๋ยวค่อยได้บุญภาพรวมได้เอาว่าลูกเท่าไหร่มา ลูกคือตัวนี้
ครับลูกลูกตัวนี้
จากเดือนแล้วครับเสียชาติ
ลูกประมาณเจ็ดแปดเดือนได้แล้วครับ
เท่าใดในลูกอะครับ
ลูกผมมาสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ถ้าแม่ลูกว่าสี่หมื่นห้าตัวได้หลายอยู่
อ๋อได้หลายถึงรถเด้
ทั้งรถสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
อ๋อสิบเจ็ดห้าร้อยมาเบอร์โทรศัพท์ครับเสียชาติ
ศูนย์หกสี่
ครับ
ศูนย์ศูนย์หกสี่
ครับ
สี่เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
เสียชาติมาจากเกียงข้อด้วยครับ
ครับผม
แม่นโทรศัพท์เจ้าบอกว่าหันนะ
แม่นครับ
อ้าวรับโทรศัพท์ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ อีหลานนี่เครื่องพาด้วยครับ
เปิดหมองขายแต่แล้วกันทำนี่
ห้อยหวัดดีนะครับ
ครับ
มื้อนี้ดึงว่าไทยเนาะครับเนาะ
ครับเลยว่าไทยมา
มาให้พี่น้องไปเลี้ยง ของเฮาเนี่ยเอิ้นไทยหยังครับเนี่ยเป็นไทยลาดครับบ่
ไทยไทยบ้านเขานี่ล่ะ
ไทยบ้านเฮาเนาะใส่ชุดนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
ครับเป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูกด้วยครับสีเดียวกันนะลูกนี่เป็นบักลาน้อย
ครับ
ครับเขาได้ลูกตัวแล้วครับพ่อห้อยแม่เขาเนี่ย
ได้ลูกสามตัวครับ
สามตัวตอนนี้ท้องว่างอยู่บ่ครับหรือว่าทับแล้ว
ยังยังมาทันได้ทับครับลูกมันน้อยอยู่
เปิดเท่าไหร่ครับครบน่ะ
เปิดสองหมื่นพัน
สองหมื่นกับหนึ่งพัน
ครับ
บ่ได้มีตำหนิแล้วนะครับเนาะ
ครับผมมี
อ่าอันนี้สองหมื่นหนึ่งพันนะครับชุดแรกชุดที่สองนี่เป็นบักลาน้อยตัวนี้แม่นบ่ครับนะ
ครับ
บักลาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าตามคุณภาพเนาะ
ครับ
ที่ประมาณจากเดือนนะบักลาน้อยเขานะ
สี่เดือน
สี่เดือนอันนั้นเป็นของเขาปะนางนวลนะ
แม่นครับ
อันนั้นก็ไทยบ่ครับนะ
ใช่
เท่าไหร่ครับนั่นราคา
หมื่นพัน
หนึ่งหมื่นกับหนึ่งพัน
ครับ
อ๋อตามคุณภาพ
นั่นแม่ลูกเล่นั่นก็เล่
อันนั้นเล่
ครับ
เล่สีขาวสองตัวนี้ก็ของห้อยเรา
ครับ
คมนี่ว่าเท่าไหร่ครับห้อย
เศร้าสามครับเป็นเล่แม่ลูก
สองหมื่นกับสามพัน
ครับ
นะครับเบิดแล้วบ่ครับของเขาอ่ะ
นั่นตัวหนึ่งครับแม่ลูกเล่คือกันครับ
อ๋อ อ๋อนั่นก็เล่
ครับ
เท่าไหร่ครับห้อยชุดนะ
ชุดนี้เศร้าสามเพื่อนครับสองหมื่นสามพัน
เอาสามคือกัน พี่น้องอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงแล้วก็เล่อีกชุดหนึ่ง
เล่เล่ก็เล่ครับ
ชุดแรกเป็นไทยนะครับ
ครับ
ส่วนชุดสองชุดสุดท้ายนี่ก็เป็นเล่จะคอยโทรหาห้อยอีกได้ขอเบอร์แล้ว
เล่ทั้ง ทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกนี่เป็นลูกสาว
ลูกตัวเมียครับ
อ่าลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
ออกนวลๆส่วนชุดนี้เป็นขาวทั้งสองลูกเป็นบักหลาเนาะ
ครับ ลูกเป็นตัวผู้ครับ
แม่เขาท้องหรือยังครับ
ยั่งครับ
ยัง เอาเบอร์ติดต่อได้ครับห้อย เบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด็กหน่อยมาทันมา
บ่จำเบอร์เจ้าของไม่ได้เตี่ย
เบอร์ผมมันตกน้ำหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยมันถืออาจจะว่าท่านได้ใส่นะ
โอ
เพีย้งว่าท่านไปหาซื้อไหม
ครับเดี๋ยวถามบ้านก่อนเพื่อพี่น้องเพื่อนบ่สะดวกมานัดเพื่อเพื่อนอยากไปหาอยู่บ้านบ้านห้อยบ้านใดครับ
บ้านต้นบดนี่แหละครับ
บ้านอย่างกับชนบทอ่ะ
อันยุ้ยนายาสูบ ชลบทครับนายาสูบข้างยาสูบ
ที่ครั้งยาสูบ
ข้างออกบ้านไผ่ครับ
อ๋อทางบ้านไผ่
ครับ
อ๋อบ้านเราอยู่ใกล้ๆตลาดนัดด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับแต่ถ้าเด็กน้อยมาแล้วค่อยสะกิดผมนะครับ
ครับครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้
ค่อยเอาเบอร์ให้ผม ครับครับมันหมานทำมือไหนเลยครับเด้อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณอะไร
เพราะมันหลายก็สุนัข
มาเจอห้อยวงเดือนอยู่ท้ายตลาดเด้อครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณหมอชวโรจน์ครับผม
ตอนแรกย่างหาห้อยอยู่สลาบ่เห็นห้อยไหมครับจังไหนค่อยมาอยู่ท้ายตลาดห้อย
โอ้ โอ้รถรถอ้างไหลคุณหมอชวโรจน์
อืม
รถอ้างมากคำในหมู่บ้านเนี่ยหาหกคันในน้ำก้นกันเนาะ
ครับมื้อนี้ของเต็มสนามเนาะห้อยเนาะ
ครับผมครับผม
ได้มาจากตัวมื้อเนี่ยครับ
โอ้ย
ห้อยวงเดือนมาจากตัว
เออผมมาหาตัว
เบิดแล้ว
ครับครับเรียบร้อยเรียบร้อย
ของคุณพ่อมาจากโตครับ
มาสามครับ
อ่าได้ได้ถาม
ครับ
ครับห้อยวงเดือนมีพี่น้องโทรหาผมเพิ่นติดต่อห้อยวงเดือนบ่ได้
ว่า ครับ
เบอร์ห้อยวงเดือนเบอร์หยังครับเบอร์เก่าติดต่อบ่ได้บ่
โอ้ โอ้ โอ้เบอร์เบอร์เก่าผมเสาไส้วันนี้ไส้เบอร์ไม่นะคุณหมอชวโรจน์
อ่าขอเบอร์ใหม่หน่อยครับ
อ้าวถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
เบอร์หยังละอ่านให้ผมฟังหน่อย
<laughs> ว่าว่าไปเลยว่าไปเลย
ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หกสี่
เปลี่ยนแต่เบอร์แต่ว่าบ่เปลี่ยนชื่อ
สามสองหนึ่งเก้าห้าศูนย์สาม
ครับ ครับโอ้นี่บัดได้อีกอ่ะห้อยไงอ่ะเดี๋ยวมานี่มานี่
ซื้อซื้อยังเป็นห้อยวงเดือนอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อ
ครับ
เบอร์นี่เบอร์ใหม่แล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง
โอ้มื้อนี้ตลาดตลาดใหญ่เพิ่นของกระหลายเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ ห้อยวงเดือนราคาเป็นไงตามที่เจ้ามาได้เมื่อวานนี้เอาราคาตลาด
ครับบัด โอ้ราคาบัตรนี่ณเวลานี่คุณหมอชวโรจน์เนาะ
ครับ
ผมคิดว่า บ่มันคิดผู้เดียวเนาะดีดีขึ้นหลายอยู่
อ่า
เบื้องลักษณะแล้วดีขึ้น
และดีขึ้นหมายถึงว่างัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อครับ
หัวเนื้อก็ดีขึ้นเนี่ยคุณหมอ
อืม
หัวเลี้ยงก็ดีขึ้นวันนี้ทางสนามกับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น ต้องการช่องพันเก้าร้อยแปด แชนแนล คือหนึ่งเขาตรวจสอบโดยมาตรฐานเนาะขาทกขาถอนหรือถือแพงมันบอกคุณหมอเนาะ
ครับ
วันนี้พี่น้องให้ความสนใจหลายนะ
อืม
ให้ความสนใจหลายเป็นลักษณะที่ดีมากนะ
ครับครับครับ
ตัวใดมีปัญหาก็คืนก็ได้ขึ้นก็ได้นี่นี่เป้าหมายของผู้ทำมาหากินเนาะ
อืมครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของตลาดนะครับเสี่ยนิคม
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับและเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบืออำเภอชนบทนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม
เสี่ยนิคมตลาดครับเป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับเนาะ
ครับผมครับ
ที่นี่ตลาดเป็นตลาดเปิดตลาดข้ามคืนนั่นบ่ครับ
ครับผม
พี่น้องหลายคนที่มาตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ
ครับ
ครับที่นี่คนมันหลากหลายนะครับ
ครับ
เสี่ยนิคม
ครับ
มาตรการการป้องกันเด้กลางค่ำกลางคืนนะครับเช่นความปลอดภัยแน่
เออ ครับครับผม
สิ่งอบายมุขแน่เสียหามีมาตรการป้องกันบ่ครับ
ครับผม ครับนี่ครับคือว่าการการพนันคือบ่ให้เล่นเลย
ห้ามเลย
ห้ามเลยครับ
อืม
คือว่าคันเห็นเล่นก็คือ ให้เลิกให้หนีเลย บ่ให้บ่ให้เล่นเลย
โอ้ สั่งเลนบ่ครับ
ครับ
บ่ให้เข้าพร้อมเตี่ยตลาดอ่ะ
ครับบ่ให้เข้าพร้อมเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็เพื่อพี่น้องอยู่ทั้งบ้านเนาะเพื่อลูกเพื่อเมียทั้งบ้านที่สบายใจเนาะ
ครับ แม่นครับก็เพิ่นมาหาเงินบ่แม่นว่าหามาหาเหรียญแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
อยากให้แม่ไปทั้งบ้านเนี่ยสำบายใจนะ
ครับครับครับอบายมุขนี่เขาที่
ครับ อยากให้ลูกเมียครับแม่น
ที่เน้นนะครับเนาะบ่ให้มี
บ่ให้มีเลยครับ
ครับ
ครับ
เขาที่เปิดทุกวันศุกร์เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าในห้อยหลายคนทั้งไก่เพิ่นก็ที่เข้าแต่วันพฤหัสตอนบ่ายๆ
ครับตอนบ่ายๆครับ
แม่นบอกครับ เสี่ยขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับเพื่อพี่น้องอยากใช้บริการเนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามีงัวมีควายก็มาขายได้บ่ครับเนาะหรือว่าอยากมาเช็คราคาก็มาได้เลยครับเด้อ
ครับครับครับ ครับ ครับครับครับ
เพิ่นต้อนรับดีนะครับเพิ่นบริการดีพร้อมเจ้าของตลาดอ่ะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ขอบคุณหลายเด้อเสี่ยเด้อ
ครับครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ พ่อค้าจะได้ดังวัดนะ หา โอ้เบิดแล้ว ครับ เลขมันจะใส่ครับ
ผมก็บ่รู้ครับจักผมซื้อตัวเดียวกันเนี่ยเรียกก็ได้
เพิ่นลือกันมามาเตี้ย โอ้ครับเอาพ่อค้าเราบอกกันเลยครับหาหนึ่งกับหาศูนย์เดือน
ครับผม
มามาเบรกดิครับตอนนี้
ครับโอ
มาเบรก้ ขายหัวดีเลยมาเบรกกาแฟ
นอนนอกเครื่องหลับเครื่องตื่นนอกคุณหมอจะมาโดดเนาะ
โปรโมทสินค้าหลายที่นี่ก็แห้ง
ครับครับ
มา
ครับบัดนี้
เพื่อที่มีไอ้
ซื้อกาแฟกับร้านลูกสาวเจ้าของสนามเนาะ
เพื่อที่บริการทุกอย่างนะห้อยเนาะ
ครับกับคุณนายพยาบาล แม่บ้าน
ตอนนี้กำลังยุ่งขายของอยู่
โอ้แมนอยู่แมนแม่ขายดีขายดี
ไปดี
คือหนึ่งร้านค้าเพิ่นกับเบ้าดี
อืม
สองพี่น้องมาใช้บริการตลาดนี่ก็ล้วนแล้วแต่บุคลากรที่สำคัญเนาะคุณหมอชวโรจน์เนาะ
ครับครับครับ
ครับเพิ่นมาทำมาหากินดีคักดีคัก
ฝากช่องไว้
ครับผม อ่า ตลาดชนบทเฮานี่ละ ทุกวันพฤหัสวันวันศุกร์เนาะ
ครับ
เอาเงินสดสิบ่เอาติเงินสดอ่ะ <laughs> อันนี้แซวลูกสาว ครับครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ